โอเคครับ ก็มีเพจเติมเพชร Free Fire จะมาแนะนำนะครับ ก็ใครที่ชอบเติมเพชร Free Fire ก็ไปเติมได้นะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะครับ มีทั้งเมลพาสแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับผม ซึ่งเพจเขายังไม่เปิดนะครับ รอผู้ติดตามถึง สามร้อย ก่อนนะครับ ก็ไปกดติดตามไว้นะครับ ส่วนถ้าจะเติมคือต้องเป็นเฟซหลักนะครับ ครับ นี่ส่วนเฟซหลักนะครับ ผมแอดไปเลยนะครับ ไม่ต้องแอดก็ได้ทักไปเลยนะครับผม ซึ่งเติมเพชรได้ถูกมากครับ ถูกกว่าร้านที่ผมเคยเติมเติมมานะครับผม ใครที่ชอบเติมก็ไปดูว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ อยู่ผม Api gamer ก็วันนี้จะมาสอนลง mod เอตั้งกล้องนะครับ เห็นเพื่อนๆขอมาเยอะนะครับ ก็เข้าไปที่นี่เลยนะครับผม ก็อยู่ที่นี่นะครับ ก็กดกดตามแล้วนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ ไม่ได้อ่านนานเหมือนกันนะครับผม ลืมละ เข้าไปเลยครับ นี่ครับ mod ตั้งกล้องแบบ Gta V นะครับ กดแตกไฟล์ไป โอเคครับ ไฟล์มันก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ เนี่ย เห็นเปล่า ได้อันนี้มานะครับ เราก็กดตัดไปเลยครับ กดกลับนะครับ ไปที่ Android Data แล้วก็ com Rockstar Game จี ที เอ นะครับผม แล้วก็วางไปเลยครับ วางตรงหน้านี้เลยนะครับ ปิ้ง ผม ผมวางไปแล้ว ก็จะวางอีก โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าเกมเลย เดี๋ยวตัดไปอยู่ในเกมเลยละ โอเคครับ ก่อนที่เราจะตั้งกล้องได้นะครับ เราก็ต้องแบบเสกรถมาก่อนหนึ่งคันนะครับ เป็นคันนี้แล้วกัน อ๋อ กดผิด เอาใหม่ โอเคครับ แล้วเราก็จักรยานหรือรถอะไรก็ได้นะครับผม แต่ผมจะเลือกเป็นจักรยานนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้มีพวกอะไรนะครับ นี่ขึ้นไปเลยครับ แล้วก็หามุมที่เราจะแบบตั้งนะครับ พอเราเสร็จรถเสร็จใช่ไหม เราก็นั่งอย่างนี้หามุมนะครับ เราก็กดอัน น่าจะอันนี้นะครับ ก็เลยครับ ปึ๊บ เราก็ลงรถเลย นี่ก็จะได้แล้ว เราก็ไปขึ้นรถนะฮะ ที่เรามุมมุมกล้องแบบที่ต้องการแล้วนะ เห็นปะ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ บ๊ายบายครับ see you again นะครับผม